คลิปนี้นะคะเราอยู่ที่ Ravi Riva Cafe ท่าม่วงกาญจนบุรีค่ะ ระหว่างที่เรารอคาเฟ่เปิด 10 โมงนะคะ เราก็มาเดินเล่นแล้วก็เจอต้นนี้ค่ะ
ต้นนี้งูไม่ชอบนะคะ งูเข้าไปมันจะติดเลย
เนี่ยเกาะติดเลยป่ะ
เราก็เลยข้ามถนนนะคะมาฝั่งตรงข้ามนะคะ ซึ่งจะอยู่ติดริมแม่น้ำแม่กลองค่ะ ซึ่งเราก็เพิ่งรู้นะคะว่าตรงนี้จะเป็น Ravi Riva หมูกระทะค่ะ เปิดตอน 5 โมงเย็นค่ะ
เย็นไหมพี่
พอถึงเวลา 10 โมงคาเฟ่เปิดนะคะ เราก็มาเดินมาที่ฝั่งคาเฟ่ค่ะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงคริสต์มาสนะคะ เดี๋ยวไปดูว่าร้านนี้จะตกแต่งคริสต์มาสได้อลังการขนาดไหนค่ะ เรียกได้ว่ามุมถ่ายรูปเยอะมากค่ะทุกคน สวยมากจริงๆนะคะ ตบมือให้กับคนตกแต่งร้านเลยค่ะ เก่งมากจริงๆ เมนูที่ร้านก็เยอะมากนะคะ แล้วเราก็มาติ๊กลงใส่กระดาษที่เขาให้มาเลยค่ะ ระหว่างที่เรารอเครื่องดื่มนะคะ เราก็ออกมาเข้าห้องน้ำค่ะ ส่วนตัวเราแล้วเราชอบไข่มุกที่นี่มากเลยนะคะ นุ่มๆยุ่นๆอร่อยมากเลยค่ะ เราสั่งชานมไข่มุกแก้วนี้ค่ะ
เฮ้ยคือเค้กเนี่ยเป็นเค้กที่ก็อยากกินนั้นเลยนะ
ใช่ โอ้ยน่ารัก
ลาไปด้วยเจ้าแมวสุดน่ารักที่นี่ตกแต่งทุกอย่าง แม้กระทั่งแมวค่ะ น่ารักมากเลย